สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับครูพิมพ์นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ ของชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นะคะ วันนี้เจอกันเป็นคลิปที่ 11 ค่ะ คลิปที่แล้วใช่ไหมคะ คุณครูให้เราทำการบ้านในข้อที่ 2 ในหนังสือเรียนหน้าที่ 12 ใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูจะมาเฉลยข้อที่ 2 กันค่ะ วิธีนี้คุณครูจะทำเป็นวิธีที่ 1 นะคะ ก็คือเปรียบเทียบจำนวนเต็มแล้วค่อยทำตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเป็นเศษเกินนะคะ เรามาดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะจำนวนเต็ม 3 เศษ5ส่วน8กับจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ค่ะ จำนวนวิธีทำนะคะจำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน8กับจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4พบว่าจำนวนเต็มของเรามีค่าเท่ากันก็คือ3นะคะ เราถึงจะเปรียบเทียบตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนค่ะ ก็คือเปรียบเทียบเศษ5ส่วน8กับเศษ3ส่วน4นะคะ เรามาดูค่ะว่าจะต้องทำส่วนให้เท่ากันโดยใช้แม่ที่ 18 แล้วก็แม่ 4 นะคะ ผลคูณของแม่ที่ 18 แล้วก็แม่ 4 มีอะไรเหมือนกันบ้างคะ36 ค่ะ เหมือนกันคือ 36 นะคะ ข้อที่ 2 เราจะต้องทำส่วนให้เป็น 36 ค่ะ ใช้วิธีการคูณเข้านะคะ เศษ5ส่วน18 ค่ะ เท่ากับใช้วิธีการคูณเข้าโดยดูที่ตัวส่วนนะคะ 18 อะไรถึงจะได้ 36 คะ18คูณ2ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วน จับคูณกันเลยค่ะ ตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ5คูณ2เป็น 10 ค่ะ 18คูณ2ก็เป็น 36 ค่ะ และเศษ3ส่วน4ใช้วิธีการคูณเข้าเหมือนเดิมค่ะ เศษ3ส่วน4ดูที่แม่ 4 ค่ะ 4 อะไรถึงจะได้ 36 คะ4คูณ9เป็น 36 ค่ะ ก็เขียนเข้าไปทั้งตัวเศษแล้วก็ตัวส่วนเลยค่ะ จับคูณกันออกมาตัวเศษคูณตัวเศษ ตัวส่วนคูณตัวส่วนนะคะ3คูณ9เท่ากับ 27 ค่ะ4คูณ9เท่ากับ 36 ค่ะ ซึ่งนะคะเราจะต้องนำผลคูณของแต่ละจำนวนค่ะ ลงมาเขียน แล้วก็ทำการเปรียบเทียบค่ะ ในเมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้ว เราก็ต้องดูที่ตัวเศษ ก็จะเป็นเศษ 10 แล้วก็เศษ 27 ใช่ไหมคะ ตัวเลขน้อยอยู่ข้างหน้า ตัวเลขมากอยู่ข้างหลังให้ใส่เครื่องหมายน้อยกว่านะคะ แสดงว่าค่ะ แสดงว่าตรงนี้ก็คือให้เรานำที่เราจะหาผลลัพธ์นะคะ ออกมา แล้วก็เขียนลงไปค่ะ แสดงว่าเศษ5ส่วน18 น้อยกว่าเศษ3ส่วน4นะคะ ดังนั้นค่ะจำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน18ค่ะ น้อยกว่าจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ค่ะ ตอบค่ะจำนวนเต็ม3เศษ5ส่วน18 น้อยกว่าจำนวนเต็ม3เศษ3ส่วน4ค่ะการบ้านก็คือหนังสือเรียนหน้าที่ 12 เหมือนเดิมค่ะ ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 หนูลองทำดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ